สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธี เปลี่ยนลูกปืนถอดลูกปืน อีซู All New ตัวเตี้ยนะครับ หรือว่าตัวสูงก็ขั้นตอนเดียวกันนะครับ อีซู ลูกปืนมันชอบแตก <laughs> นะครับ ก็อย่าสอนวิธีเปลี่ยนนะครับ ล้อก็ต้องกดลงพื้นก่อนนะครับ แล้วก็ขันน็อตอย่าเพิ่งล้อยกล้อลอยนะครับ ในกรณีที่ว่าไม่มีถังลม นะครับ แล้วก็เอานี่ออกก่อน คลิปนี้ยาวหน่อยครับ หลุดเลย หลุดตะไคร้เลย นี่ลูกปืนไหม้หมดเลย เต็มจริงลูกปืนมันก็อยู่ได้ ประมาณห้าหมื่นโลเต็มที่ หรือว่าถึงแสนโล ประมาณนี้ นะครับ ก็ถอดออกถอดล้อออก นะครับ เปิดลมแป๊บนึง ในกรณีไม่มีบล็อกลมนะครับ ก็ให้ออกสักกุไลนี่สลักกว่านี้ นะครับ สลักกว่านี้ แล้วก็เอาบล็อกหมุนออกนะ ในกรณีไม่มีบล็อกลมใช้มือนะครับ อันนี้ใช้บล็อกลมยิง เบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ดจะต้องเป็นแบบนี้นะ เป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ นะเป็นเหลี่ยม ถ้าแฉกอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวหัวน็อตเสีย เนี่ยถ้าแฉกอย่างนี้ไม่ได้นะ หัวน็อตเสียเลยนะรูดได้นะครับ จะต้องเป็นแบบนี้หกเหลี่ยมเขาเรียก นะเห็นเหลี่ยมไหม เนี่ยเหลี่ยมนะครับ วิธีถอดก็ไม่ยาก อย่าไปใช้กิ๊บใช้เป็นตะปูเอา นะครับตะปูมันจะแข็งกว่า ครับตะปูจะแข็งแข็งแรงกว่าตะปูสาม นะครับตะปูสาม แข็งแรงกว่ากิ๊บเยอะ มาตรฐานกว่าเยอะ <laughs> โคตรเหนียวอะ ใช้ยาวๆเลย ไม่ต้องกลัวล้อหลุดด้วย ใช้ตะปูก็จะ มีความทนทานครับ แล้วก็ดึงออก ครับ เห็นกันไหม เดี๋ยวผมซูมก่อน นี่ตะปู แล้วก็เอาตัวครอบออกมองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวเอาผ้าเช็ดก่อน ก็จะเป็นกระดาษเช็ดชู่นะครับ กระดาษเช็ดชู่ม้วนไม่เท่าไหร่นะครับซื้อมาเลย นะครับมันจะมีฝาครอบล็อกอยู่ ไม่ยากครับทำแป๊บดูดูคลิปจบคือทำได้เลย ทำเองได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวบอกเบอร์ครับอันนี้สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบเจ็ดเหลี่ยมนะครับเนี่ยเหลี่ยมที่ผมบอก พยายามอย่าไปใช้แฉกนะเดี๋ยวหัวน็อตเสีย ที่ผมบอกไว้นะ พยายามอย่าไปใช้ในพวก น็อตแฉกเนี่ยแฉกนี่ไปใช้ เขาเรียกว่าแฉกองศาเข้าที่แคบอย่าไปใช้ นะครับ มันเวลามันบิดมันชอบทำให้หัวน็อตเสีย มีวัดเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับไม่ได้ล็อตล้อถอด ถอดแหวนออก แหวนเนี่ยใส่มั่วไม่ได้เดี๋ยวบอกแป๊บนึง แหวนนี่ใส่ต้องใส่อยู่นะ ตอนประกอบเนี่ย นี่ที่ที่ถอด ถอดได้ก็ประกอบได้ครับเนี่ยมันยังมีฝั่ง เอาไหนวะ โทษทีมันยังไม่เห็นนี่ ฝั่งเรียบกับฝั่งนูนครับเนี่ยอยู่ดีๆฝั่งนูนเนี่ยอย่าไว้ข้างนอกนะ ฝั่งเรียบไว้ข้างในอย่าไปใส่ผิดนะครับถ้าใส่เอานูนข้างข้างในเนี่ยลูกปืน ไหม้เลยนะครับเพราะว่ามันหนุนเข้าไปอีก เอาฝั่งเรียบอะข้างในเนี่ยฝั่งเรียบๆเลยเนี่ยเข้าข้างในนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ถอด บล็อกเบอร์สิบเจ็ด ในกรณีที่ว่าที่ผมบอกไปอะ ไม่มี บล็อกแบบแบบบล็อกลมนะครับเอาสักกุไลสลักไว้นี้แล้วก็เอาบล็อกขัน ด้ามบล็อกขันออกได้นะครับ ในกรณีไม่มีบล็อกลมนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมบิงบล็อกลมเลย นะครับ ดิสเบรกไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ อยู่คนละห้อง น็อตนี่น็อตโคตรแข็ง น็อตอย่างเดียว หาอะไรรอง หาอะไรรองพื้นนะครับ นี่ก็มาแบ่งวิชา อ่ะดึงออกเลยได้เลยไม่ต้องไปยุ่งกับดิสนะดิสไม่ได้ออกนะดูนะ อ่ะนี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ จระบีลูกปืน ปืนแตกแสนโลลูกปืนไปหมดเลย ถ้าว่ามันเปลี่ยนลูกปืนอะอยู่ได้เป็นล้านล้านโลนะ ลูกปืนอะ เป็นล้านโลจริงถ้าว่ามันเปลี่ยน ฟังดีๆครับลูกปืนอยู่ได้นานนะ ถ้าว่ามันเปลี่ยนทุกห้าหมื่นโลมันจะอยู่ได้นานมาก แต่อันนี้ไม่ได้มันเปลี่ยนขนาดนั้นอะ <laughs> เนี่ยลูกปืนแตกมันมัน ต้องใช้เวลาไง อันนี้ผมก็รอให้แตกแล้วก็เปลี่ยนไงมัน พวงมาลัยมันจะสั่นๆนะมันกึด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 นะครับ ลูกปืนแตก ก็เปลี่ยนนะครับประมาณนี้ถอดง่าย เนี่ยประมาณนี้แล้วก็ตอกออกซีล ลูกปืนก็จะมีสองตับซีลอันนึง นะครับแล้วก็เช็ดล้างทำความสะอาด นะ จระบีก็จระบี อ่าห้าโล ก็จระบีของของมันแหละนะครับ ตัว ทนความร้อนเกินก็ไม่ดี ทนความร้อนเกินก็ไม่ดีเพราะว่าเดี๋ยวมัน จะเป็นก้อนนะครับประมาณนี้วิธีตอกปืนออกก็ด้ามบล็อกด้ามโชค น็อตเนิร์ดตอกออกโดนนะครับเนี่ย ตอกไปทางนี้ เฉียงเฉียงเนี่ยเนี่ยเฉียงที่นี้ก็ตอกไปเลย นี่ ออกง่ายครับ ออกง่ายมากปุ๊บนี่ ลูกปืนตัวในเนี่ยจะไม่ค่อยแตกอ่ะ นะ ตัวในยังไม่ค่อยแตกแต่แตกแตกตัวนอก นะครับประมาณนี้ แล้วก็เอา บ่า แหวนลูกปืนออก ต่อไปก็แหวนลูกปืนออก มันจะมีบ่าของมันนะ เดี๋ยวผมหนึ่งโอ้โหจระบี จระบีอย่างเยอะ ไอ้ตรงนี้มันจะมีเละบ่าของมัน เช็ดออกให้หมดนะ กระดาษทิชชู่ซื้อมาเลยไม่เท่าไหร่อ่ะ เช็ดสะอาดกว่าผ้า มันดูดซึมดี หรือว่าจะล้างหรือเช็ดก็ได้แล้วแต่สะดวกครับ ก็ใช้โดโซล่าซาล้างนะอย่าไปใช้พวกเบนซิน เบนซินมันกัด <laughs> อย่าทำให้เกิดสนิมได้นะครับโซล่าดีกว่านะครับ ประมาณนี้ เนี่ยมีบ่าเห็นไหม นี่นี่นี่บ่าเห็นไหม บ่าล่องตอกเลยเอาสักกุไลตอกเอา แป๊บหนึ่งนะครับ หาสักกุไลหาน็อตได้หมดครับเกียร์เข้ามุมหรือว่า สักกุไลด้ามตอกได้หมดนะตอกเข้าไปตอกตรงตรงเนี้ย นะมีบ่าบอกอยู่นะครับ แบ่งปันวิชากัน <laughs> บ่าแน่นคือว่าดีครับ ถ้าบ่าผะถ้าบ่าหลวมเนี่ย ต้องเปลี่ยนเสื้อตัวนี้เลย เอาไม่อยู่ละ ดูด้วยนะครับประมาณนี้ โชคดีที่บ่าแน่น ถ้าบ่าหลวมไม่ไหว นะครับมันก็จะออกมาอย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้ มันไหม้เพราะว่า ระยะเบรกระยะใดมันร้อนครับ ขับรถไปอะไรพวกนี้ลงคงลงเขาเนี่ยใช่หมด มันก็เหมือนน้ำมันเครื่องครับถ้าว่าท่านใดอยากให้อยู่นานๆก็ห้าหมื่นโลเปลี่ยน เปลี่ยนจาระบีทีนะครับ ก็ชุดหนึ่งมันก็ไม่แพงอ่ะหลักร้อยนะครับ ประมาณนี้อันนี้ข้างหน้ามันก็มีสองตับ ตับหลังก็ออก แต่ดูด้วยนะครับว่า อย่าให้เสื้อหลวม ถ้าเสื้อหลวมเนี่ยต้องเปลี่ยนเสื้อแล้วไม่เท่าไหร่ละไม่แพงอะ อะไรไม่แพงหรอกอีสุนะครับ จับต้องได้ เปลี่ยนหมดอะ เปลี่ยนใหม่หมดรื้อออกมาต้องเปลี่ยนใหม่ให้หมด ไม่เอาไว้ แน่น เนี่ยบาลูกปืนแน่นก็ดีไปนะครับ เนี่ยออกหมดละ โล่งเลย ก็อยู่ชุดนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาใส่ก็ ใส่ก็ใส่ เหมือนเดิมใส่ก็ใส่อันนี้เข้าไป แล้วก็เอาลูกสมมุติว่าอันนี้ลูกปืนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวสาธิตให้ดู ที่ใส่ก็อันนี้ของใหม่นะครับ ของใหม่ใส่ไปก่อนอันนี้ของเก่า ดูหน้าพื้นสัมผัสนี่ให้ดีนะครับเนี่ย ห้ามให้มีฝุ่นเลยนะครับ ห้ามให้มีฝุ่นมีรอยฝุ่นไม่ฝุ่นก็ไปฝุ่นหยาบไม่ได้ อย่าให้มีรอย นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปปุ๊บกล้องไม่ค่อยชัดแป๊บนึง นี่ชัดละ ใส่ไปแล้วก็เอาแบบเก่ามา ตอกใส่นี่ นี่ ค้อนจะต้องค้อนหนักๆนะครับมันถึงจะรู้จังหวะนี่ค้อนหนักๆค้อนสามโล ตอกไปเลย ตอกนี้เวลาตอก ไม่ได้ ห่านร้องแล้ว สงสัย นี่ จบ แล้วก็หาอะไรตอกลงไป อีกนิดนึงช่วยมันอีกบ้องนึง นะครับ ไม่ต้องกลัวเสีย นี่ นี่ นี่แล้วก็ตอกด้านข้างนี่ ปึ๊บ ก็ด้านข้างเนี่ย แน่นๆนะครับ เช็ดก่อน เช็ดทำความสะอาดนะครับ นะครับประมาณนี้ บ่าเนี่ยต้องดูให้สุดนะ อย่าเพิ่ง ต้องตอกให้มันสุดเลย เนี่ยต้องบ่าเนี่ยต้องให้สุดสุดถึงบ่าเนี่ยนะครับอย่า ตอกต้องให้ตอกให้สุดถ้างั้นเดี๋ยวงานเข้า <laughs> ประมาณนี้ ซีลอย่าเพิ่งใส่นะครับซีลตรงเนี้ย เนี่ยซีล ซีลตัวนี้อย่าเพิ่งใส่ใส่ที่หลังเลย นะครับ ใส่ตัวหน้าก่อนมาตอกข้างหน้าเดี๋ยวซีลแตกอะไรวะเนี่ย ปากวะเนี่ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวนี้ไปนะครับ เหมือนเดิม ดูด้วย ต้องใส่เข้าลงเสมอเหมือนเดิมนะครับ ใส่เอาปอกเก่ามาตอกใส่ เอ๊ชัดไหมแป๊บหนึ่ง นี่ อืมใส่ไป นั่นดูนั่นน่ะนะครับเพราะว่าน้ำมันร้านน้ำมันปิด <laughs> ซื้อไม่ได้ ตามแล้วแต่สะดวกนะครับประมาณนี้ บางคนก็สะดวกเช็ดก็มี อืม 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 ตอกให้สุดริมนะครับสุดเลยดูดูนะ ดูดีๆนะครับ ถ้าตอกไม่สุดเนี่ยมันจะ ออกมาเนี่ยต้องสุดต้องดูฝั่งนี้ นี่นี่นี่ ดูให้สุด ตอกให้ชิดเลย ถ้าว่างๆก็ทำกันได้นะครับถ้าดูจบก็ทำเป็นเลยแหละผมว่านะ ทำแบบบ้านๆเลย <coughs> โทษทีครับตดดังไปหน่อย ปวดท้องโอ้ย แล้วใส่ลูกปืนไปด้วยนะครับ ใส่ลูกปืนไปก่อนอย่าลืมใส่ซีลนะ อย่าลืมใส่ลูกปืนก่อนซีลนะครับ <laughs> เนี่ยใส่ลูกปืนไปก่อน ลูกปืนนะอยู่ได้เยอะนะ อยู่ที่เราหมั่นเปลี่ยนจาระบีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แต่ผมรอให้มันแตกมันก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนทีหลังนะ ประมาณนี้ ซีลก็ เจ็บท้องอ่ะ ไม่ไหววันนี้เจ็บท้องมาก ตอนนี้เราก็เสร็จละเนี่ย ง่ายไหมเสร็จละ แล้วก็ไปเช็ดนุ้นเช็ดนุ้นต่อ อึ๊บ เช็ดนุ้นต่อ ปึ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยแป๊บเดียว ไม่ยาก ง่ายๆมาก เช็ดให้มันสะอาด เดี๋ยวแป๊บนึงกล้องมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เอียง <laughs> กล้องเอียง จานเบรกถามมาว่า เอฟ ซี ถามมาว่า ล้างน้ำได้ไหม ล้างได้ครับ แต่ว่า ดูว่า เย็นไหม ถ้าว่าขับมาเร็วๆแล้วไปโดนน้ำเนี่ยเรียบร้อย <laughs> โคตรหมดนะครับ ล้างได้ครับน้ำจานเบรกแต่ว่าดูด้วยว่าเราขับมาไหม ขับมาแรงมาช้าอีกนะ ถ้าขับซิ่งมาอะไรมาเนี่ยอย่าเลย โดนน้ำไม่ได้นะ ไปเลยนะ <laughs> โคตรหมดอะ แต่โคตรแน่ก็อย่าไป อย่าไปกึ่งซื้อใหม่เลยเดี๋ยวแป๊บนึง ซื้อใหม่เลยไม่ต้องไปกึ่งเสียเวลา ประมาณ พันกว่าบาทไม่แพง ครับไม่ต้องไปกึ่งอ่ะซื้อใหม่เลยซื้อใหม่ใส่อย่างเดียวนะครับ อัดจระบีก็อย่าไปอัดเยอะนะครับ อัดให้เต็มตรงนี้พอ อัดเยอะไม่ได้นะ ซีลแตกนะครับพอซีลแตกมา ลามมาหาเบรกเบรกไม่อยู่นะ อัดพอดีเนี่ยเนี่ยอัดตามผมเนี่ย ให้เห็นเห็นรูนู่นน่ะเนี่ยแค่เนี้ย พอเดี๋ยวเดี๋ยวจระบีมันก็ละลายไปหาเอง นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ใส่ไปเลย ใส่ไปได้เลยอึ๊บเดี๋ยว เนี่ย อัดพอประมาณนี้ อัดเยอะไม่ดีนะผมบอกก่อน อันเข้านะ ซีลแตกเรียบร้อยเลยนะเบรกไม่อยู่เลยนะ แล้วก็กะรูนะ เดี๋ยวเช็ดก่อนเลอะ อัดพอประมาณนะครับ ไม่ใช่อัดโอ้โห <laughs> ไม่ไหว ซีลระเบิดเรียบร้อยซีลแตกอ่ะ ดูรูด้วยเนี่ย รูน็อต รูน็อตกับรูนี้ต้องตรงกันนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปเลย ใช้ ใช้ค้อนใช้อะไรตอกครับ โอเค ใส่เสร็จแล้วก็ใส่น็อต เห็นกันไหมเดี๋ยวนึง ใส่น็อตไปจบ ไม่ยากครับ <laughs> ทำเองได้อยู่บ้านเลย ว่างๆก็ทำได้เลยครับ น็อตพยายามอย่าไปขันลั่นอย่างเงี้ยนะ ไล่อย่างเงี้ยอย่าไปไขนะ เดี๋ยวผมวิธีสอนวิธีขันให้ ขันเอามือขันก่อนนะครับ เอามือหรือเอาบล็อกขันเข้าไปก่อน อย่าเพิ่งไปเอาบล็อกลมขันนะครับเผื่อว่ามันปีนเกลียวไง เนี่ย เอามือขันก่อน เนี่ยเออเนี่ยเข้า เข้าทุกตัวก่อนเนี่ย เอามือขัน อย่าเพิ่งไปเอาบล็อกลมใส่นะครับ ในกรณีทุกกรณีต้องทำอย่างนี้ก่อน แล้วก็ยิง ยิงน็อตเลย ในในกรณีที่ว่าไม่มี บล็อกลมแบบผมก็สลักไว้งี้ ก็หาด้ามบล็อกมาขัน แล้วก็ นะประมาณนี้ ยิง ยิงสลับนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ยิงสลับนี่มานี่เดี๋ยวผมยิงให้ดู ยิงมานี่นะ นี่ยิงมานี่ แล้วก็มานี่นะครับ ยิงมานี่ มานี่ แล้วก็มานี่ พอละแน่นตึ๊บ นะครับ แล้วก็มาใส่จระบีอันเล็กกัน อันจิ๋ว ใส่ไปเลยครับ จระบีฝากไว้นะครับอย่าไปใส่เยอะนะ <laughs> ใส่เยอะงานเข้านะ ใส่พอประมาณ เช็ดออกพร้อม พอประมาณเลย และสุดท้ายก็ใส่นี่แหวนที่ผมบอกอะ เอาทางเรียบเข้านะครับนี่ทางเรียบมันมีทางเรียบกับทางนูน ทางเรียบเข้าแบบนี้นะ อย่าไปทางนูนใส่นะครับงานเข้านะ แล้วก็ใส่น็อต ก็ใช้จนแตกก็เปลี่ยนแต่ว่าท่านใดที่ว่าไม่อยากให้ลูกปืนแตกในกรณีไม่อยากให้ลูกปืนแตก ก็ ในกรณีอยากไม่ให้ลูกปืนแตกก็ เปลี่ยนลูกปืนทุกห้าหมื่นรูก็นั่นก็ไม่แตกละอยู่ได้นาน แต่ลูกปืนมันก็ไม่แพงไง จับต้องได้หลักประมาณห้าร้อยนี่แหละ ใช้เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะน็อตบล็อก เผื่อท่านใดที่จะไปซื้อไง <coughs> ก็ประมาณนี้ครับ ขันพอตึงๆตั้งลูกปืนนะนะ แล้วก็ถอดออกมาใหม่ นะครับ ตั้งลูกปืนใหม่ พอให้มันหมุนได้ ถ้าเป็นปอนด์เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าเป็นปอนด์ นิวตัน ก็อยู่ที่ ประมาณ เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึง สี่สิบนิวตันครับ ก็ประมาณสี่สิบปอนด์นะครับเนี่ย นี่ นี่วะ นี่ สี่สิบปอนด์นะครับน็อตตัวนี้ อยู่ที่สี่สิบปอนด์ ก็ลื่นปื้ดเลย นะครับ ตึงๆพอดีนะครับ ตั้งไว้ประมาณสี่สิบปอนด์เนี่ย แล้วนี้ก็ขันแล้วก็ปิดไปเลยจบ ก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่ดูท่านใดที่ว่าดูจบก็ทำได้อะนะครับง่ายๆเลยเปลี่ยนลูกปืนล้อ ลูกปืนอะอยู่ได้เยอะแต่ว่า เราต้องเปลี่ยนมันเปลี่ยนไง นะครับมันเปลี่ยนทุก ไอ้ ห้าหมื่นโล นะครับ ถนอมลูกปืนแต่ลูกปืนไม่มีแตกละถ้าเปลี่ยนอย่างนั้นอะใช้ยาวๆเลย อยู่ได้นานมากครับประมาณนี้ท่านใดสนใจก็ ดูให้จบแล้วก็ทำได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ